แม่สนุกสนานกับนางรำสองพันปีตอนนี้ยกเต็มที่แล้ว เอาใครอยากจะรำรอสักครู่ซื้อบัตรเตรียมไว้นะจ๊ะใบละยี่สิบบาท สนุกสนานกับผลงานเพลงต่อไป
เพลงแบบนี้ก็เต้นไม่ไหวอ่ะ กี้ย้อนยุคอยู่
เอ้า
ก็ไม่บอกกัน
ขอเสียงสาวสองพันปีหน่อย
ป๋า ป๋า
คนโสดอยู่ไหน
อ้าว
คนโสดอยู่ไหน
เป็นยังไง
โจ้ก็อยู่ข้างใน แล้วไม่บอกเลยเนาะ
ขอเสียงพี่น้องชาวกรุงเทพหน่อยแล้ว
ไอ้โจ้ก็อยู่ข้างใน
หน้าประตูเปิดทางให้นางรำเข้าด้วยนะครับนางรำเข้ามาได้หน้าประตูจ้า
มาตอนไหน
นางรำรีบเข้ามาเหลืออีกสามเพลงจ้า
เอานะครับ ขอกราบประทานอภัยนะครับด้านหน้าประตูนะครับ ให้ท่านเปิดทางด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มฉีกบัตรฉีกตั๋วกันแล้ว นะครับเดี๋ยวจะฉีกบัตรฉีกตั๋วกันไม่ได้ เดี๋ยวมันหมดรอบก่อน
อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดเม็ดหัวเพชร
อีกสาม น้องไม่จำไว้บ้าง อยากไปลงเอยกับเงินทางที่คนรักจริงกับชิงชังต้องมาดักช้ำใจ อติว่าปีจนเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาชมไอ้แม่ปวงมาลัยจะเออเอ้ย
มันสะใจ ไหมน้อง
กลับมาเสียเธอคนดี มารักกับพี่ดีต่อ พี่ยอมรับเป็นเขาเห็นร้องลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรำเองโอ้
สะใจไอ้ช่วงเข้ามันสะใจไหมน้องอ่ะให้ร้องพร้อมๆกันนะจ๊ะเสียงจะได้กำลังหวานแว่วไปถึงองค์เทพเทวานางฟ้าเด้อ
ที่นี่มีแต่คนสวยๆนะ เอาเอากัน ขอเสียงดนตรีหน้ามอนิเตอร์หน่อยนะฮะ
นี่แค่ย่อยๆนะแม่นางรำยังไม่ออกมาถ้านางรำออกมาได้ยาว
เอาเอากัน อติว่าพี่จนเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสองหรือไทยเขาหลอกเขาลวงไอ้แม่พวงมาลัยเจ้าเอ๋ย
เยี่ยมมาก
มาสะเทิดคนดี
แม่เสียงดีๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
มาตั้งแต่ปีนี้ต่อ พี่ยอมรับเป็นเอาเวรร้องลูกคนห่วงพี่ชาไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรักเองเอ้าเฮ้ย เฮ้ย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 
ถ้าไม่มีลูกไม่มีผัวผัวไม่อยู่มีลูกสาวผมจะเอาเปล่า
เอา
เอารวยมีฐานะ
เอาด้วยเอาด้วยอ่า
มีแต่คนน่ารักไม่ต้องห่วงแม่ช่วยๆทั้งนั้น
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
หน้าตาเขาเหมือนอัมพลลำพูน แต่ตอนนี้พูนไว้ก่อนอัมพลยังไม่มา
คนงามที่ตาเฝ้าชอบน้องเจ้า
เยี่ยมมาก
ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย
ไม่ยกมาแล้ว
ใจตามเจ้าหันมาตามอีกไพร ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตาคมยับคมเหมือนดังคมมีดสบตาเหมือนดังผ่าไปฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้ำแผลน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใดไปรู้จ้า โอ้ นวลเอ๋ยอาจารย์ตัวเจ้า ตามเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะปกป้องถึงเรือนน้องก็จะโดนไหมหวังว่าเจ้าหัวใจน้องก็ไม่คืน เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดจะเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณพาแม้วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนรวยเขาคงจะพอน้องก่อนที่จรมันคนจอจากวัดมา หนักเบาก็ช่วยดมยาคุ้มค่า การนาพี่ที่เข้ามาอยู่ด้วย จบจากเพลงนี้เป็นรอบเหมาแล้วนะครับ คนสวยจ้า โอ้ นวลน้อย อาจารย์ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้าได้หรือไม่จะปกป้องเรือนน้องก็จะโดนไหมหวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดจะเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณมาแม้วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเดียวก็คงจะพวงน้องก่อนที่จอดมันก็จอดจากวัดมา หนักเบาก็ช่วยดมยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ก็มาอยู่ด้วย
รักกันจริงอย่าทิ้งกันนะแม่ อยู่ ให้มันมันสนุกสนานในช่วงผมพิจิตรเดี๋ยวสักครู่จะออกมาโชว์ลีลา เป็นไง
อยู่ระยองมาตั้งนานไม่มีคนสวยเลย
มาที่นี่เป็นไงน้อง
เพิ่งรู้คนสวยอยู่ที่นี่นี่เองฮะ
ก็เขาแอบกันอยู่ถ้าเขาไม่ผักบุ้งยังขนาดไหนผักชียังขนาดนี้
นะฮะ
น่ารักไหม
จริงฮะไปเล่นที่อื่นไม่มีใครสวยแบบนี้เลยอ่ะ
เป็นไงเลย
โอ้ยไปเล่นที่อื่นนะมีแต่บอกว่า หูมีข้างเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
คนที่ไหนมีหูสองข้าง เออบางคนก็ใส่ใส่กางเกงในขาเดียว
เอาอีกเอาอีก
ใช่ครับ
ว้าวพูดแต่เรื่องนั้นเรื่องนั้น แต่สาวเยอะแยะมีอะไรมันมันอีกไหม
อ่าเดี๋ยวเข้าสู่รอบรอบของพวกเราดีกว่าหาแค่เข้าวัดดีกว่านะฮะ
อ่านะครับ โอ้น้องนี่ประกาศหน่อยสิสายตาดีๆรอบเหมาเนี่ยแม่จ๋ารอสักครู่ขออนุโมทนาบุญก่อน รายชื่อรอบเหมา
โอ้โห
ฮันเล็กไหวไหม
โอ้โห
เป็นไงสายตายาวอีกแล้วกูแล้วเบื่อเลย
ถ้าถ้าสามร้อยเนี่ยเห็นชัดมากเลย
ตายตายมามามาสายตายาวอีกแล้วมาเห็นไหม
อ๋อบริษัท ครับ
เอานะครับจากท่านผู้ร่วมมีจิตศรัทธารอบเหมามานะครับขออ่านรายชื่อนิดหนึ่งนะครับบริษัทกิติวัฒน์การบัญชีจำกัดหนึ่งรอบสามร้อยบาทหมู่บ้านเพิ่มสินหนึ่งสองสามร้อยบาทหนึ่งรอบหมู่บ้าน หมู่บ้านเทพนครสามร้อยหนึ่งรอบ แล้วก็หมู่บ้านรวมใจพัฒนาสามร้อยหนึ่งรอบขอเสียง เอาละในเมื่อความสนุกสนานคืบคลานเข้ามาแล้ว
กรีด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  เอ้ยมาเกือบมาเกือบไม่ทันไปเอาน้ำเขาบอก มาทำไมเขาเต้นแล้วทางทางนู้น บอกเอาไหนบอกว่ายัง
ได้ครับ
ได้ยินตั้งแต่ตั้งแต่
แม่จ๋านางรำสาวสองพันปีจ๋า ผมจะให้นางรำสาวสองพันปีรำกับนางรำผมรอบไปเลยสองรอบเอาไหม
อ้าว
เอาขอเสียงดังๆหลังจ้ามาเลยจ้านางรำพรหมวิจิตรพร้อมกับนางรำสองพันปี ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรยี่สิบบาทเชิญ
พอสาวอายุฟันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่ยังนุ่มเป็นตาน้องเอ๋ยเขาจากอาวดังอามวย
โอ้ โห
ยิ้มฉันหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ดูกันดิ
พอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
สู้
สี่สิบยังแจ๋ว
สู้สู้มันสู้
แม่เจ้าจะชนหน้าจ
เป็นไง
ี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนห้าสิบ
เยี่ยมมาก
เอาแล้ว เอาแล้ว
ห้าสิบห้าหกสิบ
อย่ายอม
เจ็ดสิบแปดสิบยังสวย
ไม่ยอมไม่ยอม
อเล็กงงไหมว่านางรำกับสาวสองพันปีคนไหน
ไม่งงเลยฮะ
ดูไม่ออก
สวยเหมือนกันหมด
โอ้โหดูไม่ออกดูไม่ออก
อย่ายอมเอาไปเลยไป
อาขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้
เออ
วห้าสิบยังแจ๋วแม่เจ้าสิจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอนสี่สิบ
เอาน้อง เชื่อ พอดีเฮ้ย
สี่สิบห้าห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบอยากสวย
ไหนว่าทุกคนต่างคนต่างสวยแล้วก็มันกันต่อเนื่องหรือ
เรามาชมทุ่งกันสักนิดไหมฮะ
ใครชมทุ่งขอเสียง
ชมทุ่งกันสักนิดไหมฮะ
มาชมทุ่งกันหน่อย
โอ้
เที่ยวพร้อมกันเที่ยวพร้อมกัน
เฮ้ มามาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเอาเอาคุยแล้วมาจะไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นกันตามกันนะ
นี่มันต้องจับ
แสนสุขใจ
เอานางหัวว่างความแน่
นั่งบนหลังควายควายก็แลกเล็บยา
ชอบฉันสุด
ดังอกร้องอกอกอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนราม
ขอบคุณวิดีโอไลฟ์สดทุกช่องช่วยกันกระจายข่าวบ้านเรามีงาน
นกน้อยอุไรพรนกเอาเงินดอนนอนนอนจะตาม
บ้านมอนิเตอร์พิธีกร วันจะ
ลมแล้วแล้วพัดช่วยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำ
วัดหนอง วัดราชนิยมนะคะ
สะโด
หรือว่าวัดหนองผักชี
ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรราคายี่สิบบาทนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเตรียมไว้
เอ่ออยู่ตรง พหลโยธินห้าสิบสองสะพานใหม่กรุงเทพนะคะกรุงเทพ
นก นางยามเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโก นั่นปูน้ำน้อยเอ๊ะนั่นตัวหอยโข่งฝั่งลำปะน้องสาวยังคงลอยคอ บัตรรออยู่นะจ๊ะ เที่ยวเหลืองเรื่องรองข้าวรองสีทองพอสวัยชูชอ ดันกันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงของใครที่ซอฟังเป็นเพลงตะลุงโอ้ มันไม้ใจมองเธอได้นวลเนื้อทองมาที่รักไฟชมพู คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเทจังหวะตะลุงบนหลังไฟในยามเย็น ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
โอ้ยสดหมดเลยเหรอแม่
เฮ้ เสร็จจากงานนั้นแล้ว เวลาเย็นเย็นเอาเป่าคุยแล้วพาจอดคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นกันตามกันตาเกี่ยวเหลืองเรื่องรองเข้ารถสีทองพอสไว้ชูชอ นั้นคันไทยเอ็กคันไทยยกยอเสียงของไทยสีซอฟังเป็นเพลงอารมณ์มันไม้ ใจมองเธอใหญ่บนเนื้อทองมากี่ลักไฟชมตูมพกสู่พกสันทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนลำไฟในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสียจากกันนะเวลาเย็นเย็นกระเป๋าคุยแล้วพาเธอคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเต้นกันตามกันนา
เดี๋ยวมาเลย โอ้โห นักร้องกำลังปล่อยเพลงดนตรีกำลังได้อารมณ์มองไปข้างล่างก็สงสารแม่ บางคนก็หิวน้ำคอแห้งบางคนก็ควักยาดมนึกว่ากระติกน้ำออกมาพูดพูดฟัดฟัด ถ้าใครยังไม่เหนื่อยขอเสียงได้ไหมแม่ เสียงลมไม่ออกเหมือนตอนแรกยังไม่ได้เต้นพอเต้นแล้วเสียงมันฝ่อมันไปไหนหมด เน้นๆหน่อยออกอีกรอบได้ไหมเสียง นางรำเข้าที่มานั่งเก้าอี้ก่อนสิลูกนางรำผมหาย โอ้ยอีหนูเอ้ยเองไปปนกับสาวสองพันปีเดี๋ยวมันก็หงำหรอก เออเดี๋ยวดูพ่อยังมองไม่ออกว่าคนไหนเป็นนางรำคนไหนเป็นนางสาวสองพันปีก็เล็กเนาะ เห็นสวยๆร้องไม่ออกพูดไม่ออกสิท่า
ผมพูดไม่ออกฮะแต่เพลงกีตาร์ผมพูดออก
ทำไมอ่ะ
เหมือนกีตาร์ไม่มีไมค์ฮะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่กับพ่อก่อนเดี๋ยวช่วงนี้อยู่กับพ่อก่อน นางรำทั้งหมด ยืนขึ้น ทั้งหมดยืนขึ้นพนมมือขึ้นพร้อมกัน หนึ่งสองสามถอนสายบัวสวัสดีค่ะ นี่คือนางฟ้ารอบนี้จะมาสร้างความสุขในคืนนี้
ครับผม
ไม่มีพวกเขาไม่มีความสุขนางรำจ๋าเอาเก้าอี้มาเพิ่มคณะกรรมการให้นางรำเขาอีกร้อยกว่าตัวหน่อย
ครับ
ไอเด็กนะไม่ห่วงหรอกไปห่วงอยู่ทางโน้น ไปยืนขาสั่นอยู่อย่างเนี้ยโอ้โห
เราเราต่อไปนี้เข้าได้ทุกคนแล้วนะฮะ
เอาทุกคนเลย
ครับ
เอาละเดี๋ยวก่อนอนุโมทนาบุญรอบแรกกันก่อนดีไหมเล็ก
อ่ะผู้ใหญ่ประกาศเลยครับ
อาบริษัทกิตติวัฒน์การบัญชีจำกัดสามร้อยบาทมาเลย อาปรบมือดังๆให้กิตติวัฒน์การบัญชีหน่อยครับจำกัดครับหนึ่งรอบไป นางรำสาวสองพันปีนางรำเข้ามาใครซื้อบัตรเข้ามาเลยครับใครซื้อบัตรเข้ามาเลยรำมาเลยอ้าวดนตรีอาจารย์มาเลยจ้า
กลับตอนไหนบอกด้วยนะ กลับตอนไหนบอกด้วยนะ
หนึ่งรอบ บริษัทสาวสองพันปีรวย ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรเข้ามาเลยนะครับ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแต่ทุ่งลุยลา
ฮะฮะฮะ รอบฟรีเข้ามาได้หมดใครเหมาเข้ามาได้หมดครับ
เดินได้พอได้บ้านลาจรกลางคืนนอนฝันฉันนั้นยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่อา อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่อาคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดตอนนอนนอนร้องเพลง เมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันแกล อยู่บ้านนาบ้านนอนเที่ยวฟังเวงบ่ได้แกล้งพี่พายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อายุกรุงไกลละหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงไกลละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวโลกเขาเลี้ยงยังเปลี่ยวใจตัวเองมาก
แจ๋ว ไม่ดีก็ไม่บอก
ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้องแถวบ้านนามารักฟังนั่นจากรายการเปิดเพลง ที่เป็นเสียงร้องน้องผู้สาวมาได้เอง ที่เป็นเสียงร้องน้องผู้สาวมาได้เองพอฝากเสียงเพลงกล่อมแก้วทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลงลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลาน ไม่มีใจใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีใจใดจะฝังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้ซุปไอ้จาคิดถึงไอ้น้องแอวบ้างมาหากว่าเราฟังนะจากในการเปิดเพลง เปิดเสียงร้องน้องผู้สาวบ่ได้เอง ที่เปิดเสียงร้องน้องผู้สาวบ่ได้เองเอาฝากเสียงเพลงกล่อมได้พุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเพื่อเบื่อคนลวงคนเมืองลงลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลาย ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
จากบริษัทผู้มีน้ำใจกิตติวัฒน์การบัญชีจำกัดผ่านไปหนึ่งรอบพ่อจ๋าแม่จ๋าใครซื้อบัตรเข้าไปใครรอบเหมาเนี่ยเข้ามาเต้นได้เลยเอาให้มันเยอะๆไลฟ์สดออกไปให้คนเห็นทั่วประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอบต่อไปหมู่บ้าน